สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่าน Chapter และ Gamemode ในเกม The mimi กันนะครับ เป็น map แนว fanmade ครับผม เริ่มจากอีเวนต์ก่อนละกัน Mimi Trial ครับ ดาวน์โหลดสักครู่ครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ มาถึงช่วงแรกครับ ให้คุณผู้ชมตามหากุญแจก่อนเลยนะ เป็นการสุ่มนะครับ ไล่เช็คทีละจุดเลย ตรงนี้ไม่มีครับ บนโต๊ะมีไหม โอเคมาเลยครับ พอรอบก่อนอยู่ตรงใต้ใต้เบาะนั้นนะครับ ไขไปเลยครับผม ไอเทมลิงก์กัน ตามทางไปเลยนะครับ ลักษณะแมปจะเป็นแนวคล้ายๆโรงพยาบาลเนาะ มาถึงโซนภารกิจแล้วนะครับ เขาให้คุณผู้ชมตามหาไอเทมทั้งแปดชิ้นครับ ตามหาของเล่น แต่ว่ามีของเล่นหนึ่งที่บั๊กนะครับ
Okay.
มาถึงก็โดนซูมเลย เป็นตัวละครมิมี่นะครับ เบี่ยงซ้ายไปเลยละกัน เคลื่อนที่ไวนะครับตัวนั้น เดี๋ยวแม่นๆครับผม รึบ ถอยก่อน ถอยหรือเสี่ยงดี ตัวละครสามารถกระโดดได้นะครับ โอ้โห มุมจะเอ๋ครับผม ไปขวาเลยละกัน สะดุ้งเลยช็อตเมื่อกี้ สามอันแล้ว โอ้ ทางไหน แย่แล้ว ตรงนี้หลบได้ ร้อยหายซูมโอเค แนะนำให้ยืนที่สูงๆไว้นะครับ ศัตรูจะไม่ค่อยทำลายคุณผู้ชมได้ ไม่วนเนาะ เก็บรูบิกก่อน รึบ มุมขวาในสุดเลยนะครับ ห้าชิ้นแล้ว ผมว่าน่าจะวิ่งเกินไปจุดหนึ่งนะ กลางๆยังไม่ได้ไป ไอเทมนี้ที่บาร์คัมไม่สามารถเก็บได้ เดี๋ยวตั้งหลักใหม่ละกัน น่าจะอยู่กลางๆแมปนะครับ ใช้พลังงานแป๊บหนึ่งฟื้นฟูไวมาก ลงแล้วช่วยด้วย วันนี้ผม standby ที่จุดเริ่มต้นใหม่ เจอแล้วครับตุ๊กตาหมี เหลืออีกอันหนึ่งครับ เจอแล้วนะครับ กล่อง เอ บี ซี ตอนนี้ประตูไม่เปิดนะครับแต่ผมมีวิธีทางลัดนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจงใจหรือเปล่านะต้องใช้ความพอดีนิดนึงนะครับฟึบกระโดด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 รัวๆเลย เออ ฟึบโอ้ไม่ถึง ฮับ แถวนี้ รัวๆไม่ต้องกระโดดก็ได้ค่อยๆปีนขึ้นไปมันก็จะได้เองไม่ต้องกระโดดเลยครับปีนขึ้นไปเลย เรียบร้อยครับเท่านี้คุณผู้ชมก็ได้รับเหรียญเลยนะครับตอนนี้จะเป็นทางออกแล้วก็จะเป็นจุดที่ได้รับเหรียญด้วย กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับมาลุยกันต่อในโซน chapter นะครับเริ่มจาก chapter แรกก่อนเลย chapter แรกไม่มีเหรียญนะครับ แต่ว่าผมจะพาไปดูบรรยากาศในด่านนะ แล้วก็เป็นเนื้อเรื่องด้วย เกมเริ่มแล้วนะครับ ผมได้มาแล้วนะครับตะเกียงไว้รีวิวท้ายคลิปนะครับ เนื้อเรื่องคือตัวละครคุณผู้ชมน้ำมันหมดนะครับ
Oh no!
เขาต้องการความช่วยเหลือ เลยได้เข้ามาสำรวจสถานที่แห่งนี้นะครับ ดีนะที่พกเทียนมาไม่มีไฟฉายด้วย เบี่ยงซ้ายไปเลยครับ
Nope.
อ๋อนี่ไม่ใช่ต้องเข้าไปก่อน ตัวศัตรูที่ชื่อว่ามิมีคอรัปเต็ดนะครับภารกิจขึ้นแล้ว แสงเป็นจุดปลอดภัยนะครับ
โอเค
จุดเกิดซ้ายสุดตรงนี้ โอ้ยจะบอกนะ puzzle มันสุ่ม นี่ผมเพิ่งทราบเลยนะครับมันสุ่มจริงๆเพราะว่าตอนแรกมันอยู่ตรงนั้นเลย ตอนนี้มาสุ่มตรงนี้ สำรวจให้ทั่วๆแมปครับชิดขอบไปเรื่อยๆ ตัวละครน่ากลัวมาก นี่น่าจะเป็นตัวลูกน้องนะครับ ปึ๊บ มาไปเลยนะครับ ตอนนี้ตัวละครคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงแรมแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนที่ครับผมตามนี้เลยครับกุหลาบสิบสามจุด เป็นทรงสี่เหลี่ยมครับไล่เก็บตามขอบได้เลย จุดเกิดอย่าลืมเก็บนะครับ จะมีสามอันตามแผนที่เลยครับ เบี่ยงซ้ายไปเลยภารกิจตามที่ผมบอกเลยนะ ตามหากุหลาบทั้งสิบสามดอกแล้วไปทางออกนะครับ โอ้โห โอ้เร็วเกิน โอ้โหยังไม่ได้ทันตั้งตัวยังไม่ได้ทันตั้งตัวเลย safe zone ไม่มีนะครับมีเฉพาะจุดเกิดเท่านั้นเดี๋ยวไปเก็บตรงกลางก่อนเพราะว่ามันมีอันเดียว มันเคลื่อนที่ไวมากครับขณะวิ่งสุดหลอดยังตามทัน ดูให้ทั่วเลยนะครับ เจ็ดอันแล้ว โอ้ วิ่งไปเลย เอาเข้าชิดขอบไว้ ชาร์จพลัง โอ้โดนแน่เลย ขอบขอบไว้โอเครอดอยู่ งั้นไปขวาเลยละกันครับ ยังไงก็บรรจบกันอยู่ดี เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมายังไงอะ เกมอาจจะแหลกก็ได้นะครับ ไปทางขวาดีกว่า จะได้ไม่ต้องอ้อมเยอะนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเก็บโซนซ้ายไปหมดแล้วครับ เหลือรอบนอกอย่างเดียวตรงทางออก ถึงจุดเสี่ยงแล้วนะครับ คือตัวละครเขาเคลื่อนที่ช้าครับแต่ถ้าเชสตีมทีก็เดอะแฟตเลยครับ อันสุดท้ายอยู่มุมทางซ้ายตรงนั้นแน่ๆ เพราะว่าผมโดนเชสตีมก่อน เรียบร้อยครับ ไปที่ทางออกได้เลย บรรยากาศก็น่ากลัวนะครับ ปึ้ง อันนี้จะเป็นการจบ chapter หนึ่งเลยนะครับเนื้อเรื่อง ตัวละครคุณผู้ชมจะวาร์ปมาที่ล็อบบี้เลย ผมก็ลุยกันต่อใน chapter สองเลยครับ ตามชื่อด่านเขาบอกนะครับ Lost แล้วก็ Home รอบนี้บุกบ้านแล้วนะครับ เนื้อเรื่องต่อกันเลยนะครับออกมาจากลิฟต์ ในที่สุดก็หนีออกมาจากเธอได้ แล้วที่นี่มันที่ไหนอีกฉันต้องการความช่วยเหลือ มาครับตัวละครในด่านนี้ คุณเป็นใคร ข้าคือนิกเกอร์ คล้ายๆพยมทูตนะครับเป็นผู้กำหนดความตาย อยู่ตามห้องเลยนะครับตามหาลูกวิญญาณสีดำสิบแปดอันครับผม ตัวละครตัวนี้เคลื่อนที่วนนะครับพูดถึงก็มาเลยฟึบ อันนี้คือจุดที่ปลอดภัยครับศัตรูมันจะสตันรอให้หายเชสตีมก่อนนะครับ ชั้นนี้จะมีอยู่ด้วยกันสิบลูกนะครับ อยู่ในห้องทุกอันเลยนะครับ มีด้านนอกอยู่ประมาณ สองสาม ลูก ไม่เป็นไรครับมีตู้ล็อกเกอร์อยู่ ปึ๊บ ตามสูตร ครับวิ่งมั่วเลยครับ รึบ มันตรงจุดเกิดยังไม่ได้เก็บ ฝั่งนี้ แล้ว โอ้โหไม่ทัน รู้สึกว่ามันได้ยินเสียงฝีเท้าข้างในนะ มันเลยมาดักหน้าเลย ลองดูใหม่ละกัน รึบ เข้าไป แถวบันไดสามลูกเลยนะครับ เช็ค จุด safe zone ไปซ้ายก่อน นี่ครับจุดเนียน ปึ๊บ แย่แล้ว ช่วยด้วย ว้าอุ้ย จุกมันอยู่นะ อิดบอกกว้างครับ กำลังพูดอธิบายอยู่ <laughs> โดนดึงจากใน safe zone เลยเหลือตรงประตูห้องด้านหน้าสองประตูแล้วนะครับ มันจุกได้ครับแต่ว่ามันจะไม่มีจังหวะตรงตอนเปิดประตูห้องนะครับ อุ้ยตอนลงคือมันต้องวนแน่ เสียงดู ปึ๊บ เออ ฮับเวอร์โอ้โย ฉิวเฉียดขอสักห้าวิแล้วกัน มันอยู่ฝั่งโน้น มา ตามนักใช่ไหม สเต็ปวนเลยเข้า เป็นสเต็ปอ้อมแล้วกันหืมเคียว ทะลุประตูมาเลย เดี๋ยวอันเดียวนะครับ สวย ครบแล้วครับชั้นนี้ โอ้ใช้เวลานานอยู่นะครับ เคียวแบบๆไปเลยไหมล่ะ โอ้โห <laughs> ไม่น่าเสี่ยงเลย จะไปลุยชั้นสองกันแล้ว แต่ชั้นนี้มันไม่ค่อยมานะครับ ส่วนใหญ่จะไปแคมป์ด้านล่าง ตามสเต็ปเลยนะครับตามต้นฉบับ จุดเนียนนะครับตรงนี้ สิบสามใช้พลังงานไว้ตู้พร้อม ยาวเลยครับจังหวะนี้ สิบสี่ สิบห้า น่าจะครบครับ น่าจะมีด้านนอกอีกลูกหนึ่ง โอ้ ฮึบ ลูกเข้าต้องใช้ความเร็ว มันต้องมีบอกแล้ว เหลือมุมตรงกำแพงอันหนึ่งนะครับด้านใน วิ่งไปเลย ทางซ้าย ล่อมา กระโดดหลบตู้ สวย เอ้ย ขึ้น อุ้ย ประตูหน้าครับ น่าจะทันอยู่ ฟึบไปเลย เปิดต้องใช้ความเร็ว โอเค ลูกสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ อุ้ย ผมว่าวิ่งอ้อมดีกว่า แล้วก็ไปกระโดดที่ล็อกเกอร์ ชาร์จพร้อม ไปเลย เอ้ย ว้าว เอ้ย ตื่นเต้น ไขไม่ทันแน่ๆ รอให้ศัตรูไปห่างๆหน่อยละกัน เอาเลย มันน่าจะ stun อยู่ครับ โหลด skill cooldown ใหม่ ครบครับ เอ้ย มันเข้ามายังไงเนี่ย <laughs> ไปทางออกเลยครับ จุดเริ่มต้น ตรงห้องสมุดเลยครับ อยู่ดีก็วาร์ปเข้ามา นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ยโอ้ยเจอไทโนเมะอีก ไปเลย โอ้ย ทางออกอยู่ทางตรงเลยครับ แต่คิดว่าน่าจะยากมาก เอ้ย อุ้ย stamina ช้า ตรงไหน safe zone ไปขวา อย่าให้มันเห็น อ้อมๆหน่อยละกัน ไปเลย ฟรึบ เดี๋ยวออกมาจนได้นะครับ มาเจอบ้านหลังหนึ่งเขาตามหาพ่อแม่ด้วยครับ เดี๋ยวเรา cutscene ก่อนนะ เพราะว่ายังเข้าไม่ได้ มาแล้ว ประตูเปิดแล้ว ส่งลูกน้องมาคุมกันหน่อยแล้วครับ ตามหากุญแจแล้วก็ไปเปิดด้านบนได้เลย ด่านแคบนะครับ ต้องเดินดีๆ ผมไม่แน่ใจว่ากุญแจมันสุ่มหรือเปล่า โอเคครับ ไม่สุ่มอยู่จุดเดิม แล้วก็มันเนียนมากๆด้วย ถ้าไม่ส่องไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวจุดวัดดวงนะครับ ตรงบันไดเอาไงดี โอ๊ย อ้าวโอ้ย มองไม่เห็น มันยืดมองอะไรไม่เห็นเลย ไปใหม่นะครับ เออ วัว วู ปุ๊บ อย่า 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 บน มันวนเก่งมาก ไปเลย วนหนักใช่ไหม ไขเร็ว เข้า เจอคุณแม่นะครับ เธออยู่ที่นี่ เรียบร้อยครับผม แม่เกิดอะไรขึ้น The End Chapter สอง นะครับ แม่เขาก็บอกให้ลูกหนีไปนะครับ และเรื่องก็จบเท่านี้เลย ลุ้นระทึกดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะกวนมากวนเก่งด้วย ตัวละครศัตรูนะ กลับไปที่ล็อบบี้เลยนะครับ ผมจะมารีวิวตะเกียงทั้งสองด่านเลยนะครับ เริ่มจากตะเกียงแรกนะครับ เป็นตะเกียง The Mimi ครับผม ได้มาจากด่านอีเวนต์ มีเอฟเฟกต์โดยรอบแสงสีขาวค่อนข้างเข้มมากครับ อาจจะไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณผู้ชมเดินหน้าแล้วอย่างนี้ครับ นี่ครับ ใบหน้ามันจะอยู่ตรงนี้ ตอนแรกผมคิดว่าตะเกียงมันไม่สว่าง ไม่ใช่ครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ หน้าตัวละคร แล้วก็อีกตะเกียงหนึ่งนะครับใน chapter สอง เป็นตะเกียงของตัวละครตัวยมทูตเลยนะ ให้แสงสว่างเป็นไฟฉายนะครับ ส่องไกลมาก แล้วก็มีเอฟเฟกต์เป็นควันสีเขียวครับ และนี่ก็คือด่านอัปเดตล่าสุดของเกม The Mimi ครับ ไว้รอดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกมนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ